ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีโอกาสน้อมระลึก ถึงความวุ่นวาย ของพวกเรา ชาวโลก สิ่งที่วุ่นวายแล้วก็มี ภาระมีสิ่งที่ เบียดเบียนกัน ก็เป็นเรื่องเป้าหมายสำคัญ เท่าที่เราทราบกันทั่วไป ในยุคปัจจุบันที่เราได้เห็นกันชัดเจน ก็เป็นเรื่อง วัตถุปัจจัยภายนอก เป็นเหตุอย่างยิ่งทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแตกแยก และขาดสัจจะ เหล่านี้ทำให้เห็น สังคม นะขาด ตกบกพร่องไปก็ในเรื่องจิตสำนึก ความละอายต่อบาป ไม่ได้น้อมสิ่งที่เป็นสัจธรรมความดี ว่าชีวิตทุกคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กับเรา การที่ได้พูดแบบนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่า ในส่วนตัวจะไปมีเรื่องปฏิฆะกับผู้หนึ่งผู้ใด แต่เท่าที่เราได้เห็นนะแล้วก็มีโอกาส นะได้มีการฟังข่าวการเห็น ข่าวสารต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นเรื่อง การเบียดเบียนกัน เพราะเหตุด้วยตัวปัจจัยภายนอกนั่นหมายถึงวัตถุ นะที่เป็นเครื่องล่อให้ มนุษย์เราหลงไป คำว่ามนุษย์ก็ดีหรือคำว่าคนก็ดีที่เรา น้อมระลึก ตามหลักของการเรียกการใช้คำพูด เหมือนมีที่มาที่ไป ถ้าหากว่าเป็น นะเรื่องราวของคำว่าคน เราก็น้อมระลึกคำว่าคนก็วุ่นวาย กันไปตาม ภาษาเรียกภาษาพูด แต่ถ้าเป็นมนุษย์ ก็เป็นภาษาที่ ไพเราะน่าฟัง หมายถึงผู้ที่มีความคิดเป็นผู้ที่ยับยั้ง สามารถใช้คำพูดเป็นมนุษย์ ก็ทำให้เราได้เห็นว่า สิ่งสำคัญต้องประกอบไปด้วย ศีลธรรมอันดี นะรู้ใจเขาใจเราและก็น้อม เสมอว่าชีวิตนั้นไม่เที่ยง ชีวิตเป็นทุกข์ สิ่งที่เกิดมายึดถือยึดถือยึดมั่น เป็นของเราไม่ได้ เท่าที่เราได้มีโอกาสใช้ชีวิตทั้งสามวัย และปัจจุบันก็ยังใช้ชีวิตในหน้าที่ ในทั้งสองด้าน การที่เราเรียนรู้สัจธรรมของชีวิตตามพระธรรมคำสอน ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชี้นำอบรม ให้เรามีจิตสำนึกมีความละอายต่อบาปนั้น การที่เราได้พูดแบบนี้ ตามประสบการณ์ชีวิต เราก็ย่อมจะเผลอตัวเผลอตนกันได้ ไหลไปสู่สิ่งที่ นะตามกระแสโลก กันเป็นระยะระยะนะแม้แต่ตัวผู้พูดเองก็เคย นะหลงไหล ไปชั่วพักชั่วขณะเหมือนกัน แต่สิ่งเหล่านี้เราต้องน้อมยอมรับกับวิถีชีวิตชาวโลก นะการที่เราจะเรียนรู้นะถึงความละเอียดของการเกิดมาเป็นคน และสัจธรรมของพระธรรมคำสอนนั้น ก็จะต้องมีการพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไป ทำให้ใจของเรายึดมั่นถือมั่นในกระแสโลก เพราะนั้นสิ่งที่เราได้เกิดมาเป็นเรานะ ก็เรียกว่าเด็กทารก เมื่อเกิดมาเป็นเด็กทารก นั่นหมายถึง ต้องขวนขวายไปสู่การเอาตัวรอด นะจากการที่นะพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ของเราได้นำ ปัจจัยสี่มาเกื้อกูลอุดหนุนเรา ให้เรานั้นมีร่างกายนะที่เจริญเติบโต แล้วก็ปลอดภัย สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่น้อมนะเราจะไม่ได้คิดไต่ตองให้ดีว่าการที่เราเกิดมาเป็นคน เราพัฒนาคนให้เข้าถึงการเป็นมนุษย์ นะเมื่อถึงเป็นมนุษย์แล้ว เราจะให้เข้าถึง อริยะ คนที่เป็นอริยะหรือมนุษย์ที่เป็นอริยะ ในพระธรรมคำสอนกันอย่างไร เพราะฉะนั้นวัตถุต่างๆซึ่งมีการพัฒนา ในหน้าที่ ของการเลี้ยงชีพตามปัจจัยสี่นั้น ทำให้เราคล้อยตามแข่งขันเบียดเบียนกัน ปราศจากศีลธรรมอันดี ก็มีโอกาสได้น้อม ว่าโลกเราเจริญภายนอกนะแต่ใจนั้น ไม่ได้นำไปสู่ให้มีความเจริญ ตามกระแสโลก จึงต้องมีโอกาสน้อมมาตักเตือนตัวเรานะ ตักเตือนลูกหลานของเรา ว่าการที่เราจะมีชีวิตนะพอดี เราก็จะต้องรู้จักใช้ชีวิต ในวิถีของคน หรือในวิถีของมนุษย์ หรือเราจะเรียนรู้สิ่งที่ปราณีตก็คือ อริยะสิ่งที่พิเศษเหนือคำว่าคน เหนือคำว่าเป็นมนุษย์ จึงจำเป็นที่จะต้องมีการน้อม เสมอตามประสบการณ์ชีวิต พอเริ่มเป็นคน เราจะหลงความเป็นคนไปสู่การยึดมั่นถือมั่น ในปัจจัยภายนอก จนขาดศีลธรรมอันดี ขาดพี่ขาดน้องขาดพ่อขาดแม่ขาดบรรพบุรุษที่ดีงาม ของเรา ทำให้ มีคำพูดบางท่านก็บอกว่า พ่อแม่นั้นมีหน้าที่ ให้เราเกิดมาก็ต้องเลี้ยงดูเรา เป็นหน้าที่ จริงๆแล้วคำพูดลักษณะแบบนี้ นะหมายถึงใช้คำพูดแบบเป็นคนนะเป็นคนทั่วไป ไม่ได้เรียนรู้เรื่องความเป็นมนุษย์ความเป็นอริยบุคคล หรือความเป็นจริงที่เอาใจเขามาใส่ใจเรา ความรักนะ ถ้าหากว่าเราปลูกความรักเราก็จะได้ความรัก แต่เราปลูกความโกรธความริษยาเราก็จะได้ความโกรธความริษยา กลับมาให้เราต้องรับผลอย่างนั้น แต่หากว่าเรามีจิตใจฝักใฝ่ ในการเรียนรู้ยับยั้ง และมีการน้อมในวัตถุปัจจัยภายนอกต่างๆเพื่อจะนำมาสอนตัวเรา ว่าชีวิตของเรา ปัจจัยสี่ที่เราใช้เราต้องพัฒนานั้น นะใช้ครบทั้งหมดหรือไม่ เท่าที่มีโอกาสได้น้อมตอนที่เราเยาว์วัย เราอาจจะขาดตกบกพร่องในเรื่อง การบริโภคการอยู่อาศัย การใช้เครื่องนุ่งห่ม และการที่เรา มียารักษาโรคไม่เพียงพอในสมัยอดีตเด็กๆยุคโบราณก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่ก็มีใจที่งดงามนะของปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ของเรา ที่ท่านนะ แบ่งปัน นะด้วยสิ่งที่เป็นปัจจัยสี่ภายนอก พอสมควรนะ แล้วก็ไม่ได้หมายถึงจะต้องเป็นที่เดือดร้อนตน นะ ในสมัยโบราณเราหุงต้ม กับข้าวหรืออาหารต่างๆที่เลี้ยงดูกัน ก็จะใช้ประโยชน์นะทุกส่วนนะอย่างเราหุงข้าวก็จะใช้น้ำข้าว นะมา ทำประโยชน์ก็คือให้ เขาเรียกว่า เอ่อ เอาน้ำข้าวนั้นที่เดือดแล้วเนี่ย เอาใส่ภาชนะเป็น กระมังบ้างเป็น กระถางบ้าง ใส่ไว้เพื่อจะเอามาเป็นอาหารเสริม น้ำข้าวกับเกลือ นะแล้วก็ ข้าวที่เรานำไป ดงแล้ว เราจะเห็นว่า คนที่เรียนรู้ตั้งแต่เยาว์วัย ก็สามารถกระทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ สิ่งที่เราได้เห็นนะวัตถุปัจจัยภายนอกเจริญ จนเราไม่ได้เห็นความสำคัญของการที่ปราณีต ไปด้วยการสร้างใจ ที่มีเมตตาแล้วก็แบ่งปันกัน ถ้าสังคมเรา ใช้ชีวิตแบบคนไปคนมา ก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อตนนะและก่อประโยชน์ต่อท่าน แล้วก็ไม่สามารถที่จะยกใจ ให้เกิดความรู้สึกอันดีเข้าถึงการเป็นมนุษย์ได้ นะจากการเป็นมนุษย์เราก็เรียนรู้บาปบุญคุณโทษมีความละอายต่อบาป มีความรู้สึกนะพ่อแม่นั้นมีคุณอย่างยิ่ง ปู่ย่าตายายก็มีคุณอย่างยิ่ง มนุษย์ทุกคนนั้นมีคุณอย่างยิ่งนะพร้อมทั้ง พุทธบริษัทสี่ทั้งหลายที่มีโอกาสเรียนรู้ ให้เข้าถึงความปราณีต ในเรื่องกายใจ ในเรื่องพฤติกรรมนะการเป็นคน ก็ยึดมั่นถือมั่นในวัตถุปัจจัยภายนอก แล้วก็ใช้ กิริยาวาจาทางกายบ้างทางวาจาบ้าง แสดงยกค่าของตนว่าตนนั้น นะมีความพิเศษกว่าคนอื่นด้วยปัจจัยสี่ภายนอก ถ้าหากว่าเราได้เรียนรู้ยิ่งกว่านะเข้าถึงการเป็นมนุษย์ เราจะเห็นคุณค่าต่างๆเหล่านี้ นะปราณีต มีความสุข มากกว่าการยกตน พอยกตนแล้วก็เป็นผลทำให้ ขาดกัลยาณมิตร ขาดเพื่อนขาด บริวารขาดเจ้านาย ขาดผู้หลักผู้ใหญ่นะในสังคมที่ ไม่มีความรู้สึกอันดีที่เกิดที่ใจ เพราะฉะนั้น จึงได้หยิบเรื่องราวของการใช้ชีวิต ในกระแสโลกช่วง วัตถุกำลังเจริญรุ่งเรือง ถ้าเราไม่มีการยับยั้งไม่มี การคิด ว่าชีวิตของเราจะอยู่ได้ด้วยความพอดี แล้วก็ต้องนำศีลธรรมนั้น มาครอบงำจิตใจของเรา ให้จิตใจของเรานั้น นะใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ทุกวัน แล้วก็สามารถ ดูแลให้เต็มที่เต็มกำลังนะถึงที่สุด พอเราพูดถึง การดูแลเต็มที่เต็มกำลังนั้น เราจะถูก สังคมที่เจริญวัตถุชี้นำว่าสิ่งที่เราครบวาระจะต้องหยุดต้องพักควรจะหยุดพัก ควรจะไม่ต้องประกอบ อาชีพใดๆนะ อยู่ไปอยู่บ้านอยู่เรือนเที่ยวเตะไปวันๆเคยได้ยินได้ฟัง ว่าสิ่งเหล่านี้มีการแนะนำกัน แต่เท่าที่เราเรียนรู้นะสัจธรรมของชีวิต ถ้าเรายกขึ้นเป็นมนุษย์เราจะเห็นคุณค่าของการเป็นมนุษย์ สร้างประโยชน์ตลอดเวลาตลอดชีวิตนะตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางถึงสูงวัย พอถึงสูงวัยถึงแม้ว่าเราประสงค์ที่จะทำ หน้าที่ในการงานต่างๆก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความพร้อม เราก็ถูก นะหยุดโดยธรรมชาติกันอยู่แล้ว เมื่อร่างกายไม่ไหวความคิดอ่านไม่ไหวหูตาธาตุสี่ ในกายขาดตกบกพร่อง เราก็ไม่สามารถที่จะนำพาร่างกายของเราไปสร้างบุญสร้างกุศล สร้างความดีงาม ให้ผู้อื่นให้ตน จนสามารถพัฒนาใจนะจารึกเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมจากเรายึดวัตถุปัจจัยภายนอก เปลี่ยนไปสู่การเจริญไปด้วยการเป็นมนุษย์ต่างๆจากการเป็นมนุษย์แล้วนะใจผู้ประเสริฐนั้น นะคิดได้ละอายต่อบาปไม่ทำร้ายตนและคนอื่นแล้ว นี่เป็นเรื่อง เข้าถึงพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ แต่เราจะขึ้นยิ่งกว่าการเป็นมนุษย์ เราก็จะต้องเรียนรู้พระธรรมคำสอน ในหัวข้อปัจจัยเรื่องอริยสัจสี่นั้น เกิดอย่างไรนะคำว่าทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกข์ ในเนื้อหานี้นะ หลายท่านจะใช้คำพูดว่าความไม่สบายกายและไม่สบายใจนั้น เป็นทุกข์ ก็เป็นเหตุหนึ่งแต่เป็นเหตุในกระแสโลกที่มีชีวิต ที่ใช้ชีวิตกันตามปกติจะเป็นมนุษย์ก็ดี จะเป็นคนก็ดีหรือจะเป็นพระอริยะก็ดี ก็ยังปะปนกับเรื่องสิ่งที่ต้องดูแลตน ในเรื่องปัจจัยสี่กัน แต่สิ่งที่เป็น อริยะนั้นนะเราต้องยอมรับเหมือนกัน ว่าไม่สามารถจะใช้ความนึกคิด เข้าไปตัดสินความเป็นอริยะได้ ต้องมีการเรียนรู้ นะในการกระทำของตนจนสามารถเรียนรู้เรื่อง สัจจะความเป็นจริงเข้าไปถึงกายถึงใจ และสามารถเห็นสติสัมปชัญญะของเรานั้น เพียบพร้อมไปด้วย การใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ และก็เป็นผู้ที่มีความพร้อม ที่จะทำประโยชน์ไปถึงวันสุดท้ายของชีวิตตน นั่นหมายถึงพระอริยะที่เราได้เห็นกันนะ ที่ผู้ที่เจริญ จากมนุษย์ไป เป็นพระอริยะนั้น ก็จะต้อง หมดความลังเลสงสัย ในบาปบุญคุณโทษในคุณของบิดามารดา คุณของครูบาอาจารย์ คุณแห่งคุณงามความดีนั้นนะไม่ได้หมายถึงเรา มีความสามารถนะพัฒนาปัจจัยวัตถุภายนอก ได้มากมาย นะเหนือบุคคลอื่นอีกมากมายและเราก็ยกย่องตนว่าเรานั้น เป็นผู้ที่เป็นมนุษย์หรือเป็นอริยะ สิ่งเหล่านี้เป็น ที่เราตีความผิด ไปเนื่องจาก มันเป็นเรื่องของจิตใจและพฤติกรรมของตน ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาปัจจัยภายนอกประการใด เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เห็น สังคมต่างๆที่เราเรียนรู้การเบียดเบียนกัน ในกระแสโลก ต่างๆนั้น ก็เพราะเหตุยึดปัจจัยภายนอกยึดวัตถุเป็นเครื่องยกย่องสรรเสริญกัน จนขาดจิตสำนึกในเรื่องคุณงามความดี นะบางทีก็เผลอตัวเผลอตนไป โดยที่ยังไม่ได้ไต่ตองยังไม่ได้ ชั่งถึงใจเขาใจเรา ก็เป็นเหตุทำให้ มีเรื่องมีราวขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกัน และประทุษร้ายกันต่อเนื่องนะรุ่นต่อรุ่น เหล่านี้เรารู้สึกมีความละอาย ที่เราเป็นพุทธบริษัทสี่นะแต่ใช้ชีวิต มีการยึดมั่นถือมั่น ในทานในศีลในสมาธิในปัญญากัน แต่เราก็มีการเบียดเบียนกันเนื่องจากยกค่าวัตถุปัจจัยภายนอก เป็นเครื่องยกไปเองเนี่ยความจริงแล้ว ปัจจัยภายนอก เป็นเรื่องที่ตาม ความคิดตามพฤติกรรมการกระทำ ก็สามารถให้มีความเจริญรุ่งเรือง ไปด้วยความละอายต่อบาป แล้วก็มีความรู้สึก ในการสร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็จะเจริญตลอดไป แต่เราไม่น้อมเรื่องประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะน้อมแต่ประโยชน์ตน อย่างไรก็ไม่ ยาวนานเพราะว่าเรา เราคิด ว่าเรานั้นเป็นผู้ฉลาด เราเลยไม่ได้คิดถึงใจเขาใจเรา เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้น้อมนะ คุณงามความดี และศีลธรรมต่างๆแล้ว เราก็อาจจะเป็นผู้ที่ผิดพลาดนะอยู่ในวัตถุปัจจัยภายนอก หยิบฉวย นะโดยที่เรา ไม่ได้รู้ว่าสิ่งที่ เป็นจริงนั้นก็จะต้องมีประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน และพวกเราทั้งหลายที่ใช้ชีวิตเราก็ได้น้อมสิ่งรอบข้างของเรา สิ่งที่เป็นมวลสังคมต่างๆหลากหลายด้วยกันในที่สุด นะผู้ที่ถึงบั้นปลายชีวิตก็คิดได้ แต่คิดได้ตอนบั้นปลายชีวิตโอกาสที่เราจะแก้ไข พฤติกรรมของเรา ก็ไม่มีการยอมรับกันเสียแล้ว เพราะตอนที่เรามีโอกาสที่เราจะใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ก็เป็นช่วงเบื้องต้นท่ามกลาง แต่ช่วงบั้นปลายนั้น ส่วนใหญ่ นักพัฒนา นะเพื่อต้องการเรียนรู้เรื่องอริยสัจสี่นั้น ก็จะเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ทุรนทุรายไปสู่ภายนอก นั่นหมายถึงเราได้เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านเหน็ดท่านเหนื่อยเสียสละมากมาย นะไม่ได้หวังผลประโยชน์ตน แต่หวังผลให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มีโอกาส มาพูดจากันในเรื่อง นะวัตถุปัจจัย ภาย ปัจจัยสี่ภายนอกนั้น มีโทษมีภัยนะมหาศาลทีเดียว นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มาเรียนรู้ ก็จะต้อง ฝึกอบรมตนนะ ให้มีแนวทางของการควบคุมตนให้ดีว่า เราใช้ชีวิตยึดใน วัตถุปัจจัยสี่ภายนอก นำหน้าคุณงามความดี หรือระลึกใจเขาใจเราหรือไม่ ถ้าหากว่าเรา เข้าใจว่าปัจจัยสี่นั้นมีคุณมีประโยชน์ แต่เราทำอย่างไรจะให้ พร้อมกับรู้สึกสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นพัฒนาให้ถึงการเป็นมนุษย์ เราต้องมีศีลธรรมนะมีศีลธรรมคู่กัน ถึงใจเขาใจเรา นะแล้วก็ นี่เป็นมนุษย์นะใจเขาใจเราไม่ประสงค์จะเป็นผู้เบียดเบียนตนและคนอื่น นั่นหมายถึงการเป็นมนุษย์ นะแต่เราจะเป็นพระอริยะหรือเป็นอริยะนั้น ก็จะต้องพัฒนายิ่งขึ้นนะ ผู้ที่เจริญไปถึงมนุษย์ก็จะคลายการยึดมั่นถือมั่น ในวัตถุปัจจัยภายนอก เพราะเห็นปัจจัยภายนอกนั้นมีโทษอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่ไม่ได้เรียนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ ทำให้พี่น้องทะเลาะเบาะแว้ง ฆ่ากันอะไรกันแบบนี้ เบียดเบียนกันนะฉ้อโกงกันก็เป็นได้มากมาย เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งบอกลูกบอกหลานว่าทุกคนนั้น เอาความสุขเอาความสามัคคี แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในความดี ไม่ต้องท้อแท้นะไม่ต้องห่อเหี่ยว วันหนึ่งวันใด เมื่อถึงสูงวัยเราก็จะมีความยินดีกับชีวิต ที่เราสามารถ นะไม่เอาวัตถุปัจจัยมาครอบงำจิตใจของเรา นะเพราะฉะนั้นเป็นผู้ที่ เรียนรู้ในพระธรรมคำสอน ก็จะใช้ชีวิตปัจจัยสี่ด้วยความพอดีนั่นเองนะ ก็พอสมควรกับเวลานะก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ